อ่ะก่อนแล้วอันนี้ได้แล้วไป โอเค ท่านี้ที่คุ้นเคยท่านี้ผ่านชัวร์
แมงป่องเวอร์
แม่งบอกเอ้ยหัวติด โอเค ได้แล้วท่านี้ โอ้โห ยากจังเลย โอเค ท่า love scene love scene โอเค อย่าทิ้งฉัน
ท่าไม่ดีเลย
แต่ละท่าไม่ค่อยดีเลย
ท่าไม่ดีเลย
ท่าไม่ค่อยดีเลย จะไปไหนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอเค เฮ้ยต้องเตะ
กดผิดกดผิดกดผิด
ขวาปะโอเคไปด้วยกันเนี่ย อันนี้ไหมโอเคท่านี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ท่าแย่มาก
แย่มากกรรมการคิดผิด โอเค ไป ไปด้วยกันไม่มีแพ้ อันหนึ่งอันหนึ่ง อย่าเราลงไป
<laughs>